ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเพจทำนายดวงชะตาอาจารย์โอมมากีนะครับในเดือนนี้นะครับก็จะเป็นของเดือนกันยายนนะครับ เราก็จะมาพูดถึงราศีกันนะครับทั้งสิบสองราศีเช่นเคยนะครับ ในในเดือนนี้นะครับผมก็มีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าเป็นเดือนที่เราจะต้องใช้ กำลังจิตกำลังใจในการฝ่าฟันนะครับแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มในเรื่องของการทำนายดวงชะตากันนะครับในราศีต่างๆกันเลยนะครับเนาะ เราก็จะมาพูดถึงราศีแรกกันเลยก็คือราศีเมษนะครับราศีเมษนะครับในช่วงประจำเดือนประจำเดือนกันยานี้นะครับ เนื้อดวงนะครับเนื้อเกณฑ์ชะตาของเจ้าดวงชะตาราศีเมษไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะครับความรักนะครับสุขภาพร่างกายนะครับราศีเมษนะครับในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์มีเนื้อดวงชะตานะครับที่กำลังจะโดดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานกำลังจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับเขาบอกว่า เรื่องต่างๆนะครับบางทีอาจจะผ่านพ้นมาเป็นสิ่งที่เลวร้ายมานะครับแต่ในเดือนกันยานี้นะครับชาวราศีเมษถ้าตั้งจิตตั้งใจจริงๆนะครับโอกาสที่จะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับโอกาสที่จะหมดหนี้หมดสินนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับ เป็นไปได้นะครับ สำหรับชาวราศีเมษนะครับจะเสริมดวงชะตายังไงจะบูชายังไงสิ่งไหนให้เฮงให้ปังนะครับชาวราศีเมษนะครับ อ่าก็จะแนะนำว่า ไปสักการะบูชานะครับองค์พระแม่อุมานะครับปรวตีนะครับหรือแม่ทุรคานะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีเมษนะครับหมั่นปฏิบัติบูชานะครับเพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ย อ่าเขาบอกว่าเป็นต้นราศีหรือเนื้อดวงเนี่ย เป็นธาตุเตโชเป็นธาตุไฟนะครับยังไงก็ไปบูชาองค์พระแม่นะครับจะบังเกิดความสำเร็จเพราะว่าองค์พระแม่เนี่ยโดยตามปกติแล้วต้องบูชาด้วยไฟนะครับเพราะว่าเป็น พระมเหสีพระชายาขององค์พระศิวะมหาเทพนะครับยังไงราศีเมษนะครับไปเสริมไปบูชาด้วยสิ่งนี้กันนะครับทีนี้ราศีเมษผ่านพ้นไปแล้วเราจะมาพูดถึงราศี พฤษภนะครับชาวราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับชาวราศีพฤษภนะครับเขาบอกว่าในช่วงนี้นะครับในเดือนเนื้อเกณฑ์เนื้อดวงชะตากำลังจะเข้าสู่เดือนกันยายนนี้นะครับชาวราศีพฤษภนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพร่างกายต่างๆนะครับโดยองค์รวมแล้วนะครับดีนะครับชาวราศีพฤษภนะครับสามารถที่จะทำการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นะครับเพราะว่า ดาวโชคลาภต่างๆนะครับกำลังจะเคลื่อนกำลังจะย้ายนะครับมาสู่ชาวราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภนะครับก็บอกว่า จะเสริมอะไรจะทำยังไงให้เฮงให้ปังนะครับชาวราศีพฤษภนะครับเขาบอกว่า ถ้าเราเนี่ยนะครับมีเวลามากพอนะครับให้ไปเสริมโดยการที่หนึ่งนะครับไปทำบุญนะครับปล่อยชีวิตสัตว์นะครับสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อเป็นธรรมทานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีพฤษภนะครับก็จะโชคดีนะครับจะเสริมบูชาหนุนดวงได้ดีมากๆเลยนะครับทีนี้ชาวราศีพฤษภนะครับผ่านพ้นไปแล้วนะครับเราจะมาพูดถึงชาวราศีเมถุนนะครับเดือนกันยายนนะครับชาวราศีเมถุนนะครับมีเนื้อเกณฑ์เนื้อดวงชะตายังไงบ้างนะครับชาวเนื้อชาวราศีเมถุนนะครับเนื้อเกณฑ์เนื้อดวงชะตานะครับเขาบอกว่าการงานการเงินความรักนะครับสุขภาพร่างกายนะครับตอนนี้ให้ระวังนะครับจะมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บนะครับหน้าที่การงานอาจจะมีการหยุดชะงักได้เนื่องจากมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาแทรกซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีเมถุนนะครับยังไงนะครับก็ให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งส่วนชาวราศีเมถุนนะครับจะเสริมยังไงให้เฮงให้ปังเสริมยังไงให้ดีนะครับก็คือเสริมด้วยการนะครับไปปฏิบัติบูชานะครับถ้ามีเวลาว่างๆนะครับไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานไปนั่งสมาธินะครับพยายามอยู่กับตัวเองนะครับเจริญสติให้มากๆจะช่วยเสริมหนุนดวงชะตาให้กับเจ้าเกณฑ์ชะตาของราศีเมถุนได้นะครับทีนี้ราศีเมถุนผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ก็จะมาถึงอของราศีกรกฎกันนะครับกรกฎนะครับจะเป็นยังไงนะครับราศีกรกฎนะครับในช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าเหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับราศีกรกฎนะครับในช่วงนี้ทำบุญคุณกับใครยังไงก็ให้ระมัดระวังเพราะเขาบอกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงนี้ยังไงก็ ให้ หมั่นดูแลตัวเองและเซฟตัวเองให้มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะครับสุขภาพร่างกายความรักนี่ต้องเน้นนิดนึงนะครับเพราะบางทีนะครับการที่เราทำคุณคนกับใครไม่ขึ้นบางทีไปพูดจากับคนรักคนที่เรา ออยู่ด้วยนะครับบางทีอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันได้นะครับพูดบางทีอาจจะคนละเรื่องเลยแต่ความหมายเดียวกันแต่แปลไปคนละเรื่องได้เพราะฉะนั้นนะครับให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งส่วนชาวราศีกรกฎนะครับจะเสริมดวงบูชาดวงจะเสริมยังไงให้เฮงให้ปังให้ดีในช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าให้ไปปล่อยปลานะครับปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับปล่อยชีวิตสัตว์ให้เป็นธรรมทานนะครับจะได้ทำคุณกับคนขึ้นได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีกรกฎนะครับไปลองดูนะครับเนาะ ทีนี้ชาวราศีกรกฎผ่านพ้นไปแล้วนะครับเราก็จะมาพูดถึงชาวราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์นะครับประจำเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นยังไงนะครับชาวราศีสิงห์นะครับเขาบอกว่าในช่วงนี้นะครับมีเนื้อเกณฑ์เนื้อดวงชะตาที่สามารถที่จะต่อยอดเงินยอดทองได้เลยนะครับสามารถที่จะเริ่มธุรกิจการค้าไม่ว่าจะเป็นการค้าออนไลน์หรือขายของต่างๆนะครับชาวราศีสิงห์สามารถทำได้เพราะว่ามีเนื้อเกณฑ์เนื้อดวงชะตาที่กำลังดีนะครับมีดาวของความทะเยอทะยานความที่ประสบความสำเร็จอยู่ในเนื้อดวงเนื้อเกณฑ์ชะตาของชาวราศีสิงห์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงนี้ดีอยู่แล้วนะครับไปเสริมอะไรดีเสริมยังไงให้เฮงให้ปังนะครับไปเสริมโดยการถวายไฟนะครับทำเกี่ยวกับไฟถวายเกี่ยวกับพวกหลอดไฟไฟฟ้าแท่งเทียนต่างๆนะครับเปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีแสงสว่างดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับทีนี้ชาวราศีสิงห์ผ่านพ้นไปแล้วเราก็จะมาพูดถึงชาวราศีกันกันนะครับชาวราศีกันประจำเดือนกันยายนนะครับเขาบอกว่ากันกับกันมาเจอกันเก้ากับเก้ามาเจอกันเขาบอกคูณสองเข้าไปเลยครับเพราะว่า ชาวราศีกันในช่วงนี้นะครับถ้าดีก็ดีเลยรุ่งก็รุ่งเลยแต่ถ้าร่วงก็ร่วงเลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีกันนะครับเขาบอกว่าในช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับถ้าเกิดว่าวางแผนดีมีการทำงานอย่างเป็นทีมเป็นระบบมีสเต็ปในการทำงานดีนะครับก็สามารถที่จะ ทำให้ชาวราศีกันนะครับมีแล้วก็พุ่ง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 เลยแต่ถ้าเกิดว่าชาวราศีกันนะครับหยุดชะงักหรือไม่กล้าหรือกล้ากล้ากลัวกลัวนะครับชาวราศีกันก็จะล่วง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 ลงมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเกณฑ์นะครับในช่วงนี้ชาวราศีกันนะครับจะเสริมดวงชะตายังไงจะบูชาอะไรให้เฮงให้ปังนะครับเขาบอกว่าชาวราศีกันช่วงนี้นะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับองค์พญานาคราชนะครับเพราะว่าถ้าทำบุญหรือบูชานะครับหรือถวายน้ำแด่องค์พญานาคราชนะครับสามารถที่จะเสริมดวงเสริมดวงเสริมเกณฑ์ชะตาของชาวราศีกันได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีกันนะครับอย่าลืมนะครับไปบูชาองค์ พญานาคราชนะครับโอเคครับ